โลกใบนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้และแข่งขันไฟเดมาซ่งชัยชนะทําให้มีทั้งคู่แข่งและคู่แค้นม,มนุษย์มุ่งหวังเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการนํามาหากินมุ่งเจอเรื่องสแสวงหาสมบัตินอกตัวและขาดแคลนในเรื่องคุณภาพของจิตใจทําให้ประมาทในการสั่งสมบุญ สร้างสมบริยรพัพ์ภายในใกับตัวเองเราเกิดมาพบชาตินี้เกิดมาประสั่งสมบุญดังนั้นพึงรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราอาศัยโลกใบนี้เพื่อสร้างบุญบาร,รมีเท่านั้นไม่ใช่เกิดมาเพื่อดำเนินชีวิตไปวันๆอย่างไร้แก่นสารหรือเหมือนผู้ไม่รู้ ยังไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงการมาเกิดจงตื่นตัวในการสั่งสมบุญทุกวันแล้วกล้าไปข้างหน้าประดุดมาฝีเท้าเร็วจะได้มัวประมาทหรือชล่าใจตั้งภาคเพียนในการนำพาชีวิตไปสู่ความสมเร็จด้วยการเพิ่มพูนบุญกุศลทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา และมันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งเพื่อแข่งขันกับคู่ต่อสู้ที่แท้จริงคือเวลาที่กำลังนำพาชีวิตของเรา,เาไปสู่ความแก่และความตายให้เร่งรีบทำที่พึ่งภายในให้เกิดขึ้นชีวิตของเราก็จะได้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้และในโลกหน้านะจ๊ะ มีนักความที่ปรากฏในอัตถกถาขุตกนิกายมหานิเทศว่าปลาและเต่าทุกชนิดย่อมเป็นไปในภายในมหาสมุทรชั้นใดโลกพร้อมนั้งเทวโลกมารโลกลมมโลกมูสัตว์พร้อมนั้งสมณพ,พราหมณ์เทวดาและมนุษย์ย่มเป็นไปในภายในพระพุทธญาณฉันนั้น นกทุกชนิดรวมทั้งครุดเวนไตยโคตย่มเป็นไปในขอบเขตของอากาศฉันใดพ,ดดพดุทธสาวกผู้เสมอด้วยภาษาดิบุตรเถระด้วยปัญญาเป็นตน้นย่มเป็นไปในขอบเขตแห่งพระพุทธญาณฉันนั้นพระสัมมาสมัาสม,ม,มพุทธเจ้าทรงเป็นบุคคลพุลเลิศทั้งพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิิคุณและพระมหากรุณาทิคุณ ยากติจะหาบุคคลใดๆในพบทั้งสามที่ยิ่งกว่าหรือเสมอเหมือนไม่มีแล้วคุณของพระเจ้าไม่มีประมาณเราจะทราบซึ่งก็ต่อเมื่อได้เข้าถึงพระธรรมกายดังนั้นการยาบนบาร,รมีเพียงเล็กน้อยของเราเนี่ยไปเทียบกับบาร,รมีธรรมของพระองค์นั้นเปรียบเสมือนนเมล็ดงาไปเทียบกับขาวพระสมเมลุ หรือหากจะเปรียบดวงบัญญาของเราก็เหมือนเอาแสงหิงห้อยไปเทียบก,กับแสงสว่างดวงอาทิตย์เพราะองค์เญ็นยอดนักสร้างบารมีที่สั่งสมบารมีมาอย่างยิ่งยวดทรงอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมีมาโดยตลอดแต่ถึงกระน,นั้นพระองค์ยังทรงยกย่องเหล่าพุทธสาวกหลายองค์ว่ามีคุณธรรมสูงส่ง เพเราจะได้มาติดตามรับฟังต่อจากครั้งที่แล้วนะจ๊ะ,ะวานนี้หลวงพ่อได้กล่าวถึงว่าสุกรุธายิปริพาชกเห็นว่าการที่เราพุทธสาวกได้มีความเลื่อมใสในพุทธองค์ร้อเห็นคนุณธรรมห้าประการคือทรงมีอาหารน้อยและสารเสงความเป็นผู้มีอาหารน้อยทรงสันโด,ดจีวรน ทรงสันดด้วยอาหารบินาบาตทรงสันดด้วยเสนาสันนะทรงเป็นผู้ชอบสง,งัดแต่พระองค์ทรง,งชี้ใเห็นว่าสิ่งที่บริพาชกกลามันนั้นยังไม่ถูกต้องราสาวกบางองค์สามารถประพฤติบางอย่างได้ดีกว่าพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขบฉันการใช้สอยจีวรเส้าหอมอง หรือการสแสวงหาอาหารบินบาทสักกุลุทายิปริภาชกไตรตรองตามพุทธดำร,ร,รัสแล้วเห็นพ้องด้วยทุกอย่างและทูลถามในเรื่องการสันโดษด,ด้วยเสนาสน,นะและความสงบสงัดว่ามีสาวพองค์ไหนทำได้ดีกว่าพระองค์บ้างไหมพระบรมศา,าสดาได้ทรงชีช้แจงให้เห็นแจ้งยิ่งยิ่งงินไปว่า ดูกรอ,อุทายีสาวกทั้งหลายของเราจำนวนมากถือถือดงกขวัดข้ออยู่โคนไม้เป็นวัตรถืออยู่กลางแจ้งเป็นวัดเธท่านั้นไม่เข้าสู่ที่มุงตลอด8เดือนมีอยู่ส่วนเราตถาคตบางครั้งอยู่ในเรือนยอดที่ฉาบทาทั้งข้างในข้างนอกล้มเข้าไม่ได้มีริ่มชิดสนิท มีหน้าต่างเปิดปิดได้ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสการะเคารพนับถือบูชาเราแล้วพึ่งเราอยู่ด้วยขาจายว่าพระสมณะโคดมสงสันโดดโดยเสนาสนะตามมีตามได้และทรงสารเสริญความเป็นผู้สันโดดโดยเสนาสนะตามมีตามได้ไซ บรรดาสาวของเราที่ถืออยู่โคนต้นไม้เป็นวัดหรืออยู่กลางแจ้งเป็นวัดก็จะไปพึงสการะเคารบนับถือบูชาเราโดยธรรมนี้แล้วพึ่งเราอยู่แล้วกล่าวถึงเรื่องที่สักรุทายิปริภายชกสารเสริญพระองค์ว่าเป็นผู้ยินดีในความสงัดพระองค์ทรงชี้แจงว่า ดูกรออุทายีสาวกทั้งหลายของเราถือการอยู่ป่าเป็นวัดถือเสนา,นาสนะสงัดคือป่าชัดถ้าเรานี้มาประชุมในถ้ำกลางสงเฉพาะเวลาสวดพระปฏิโมกทุกกึ่งเดือนมีอยู่ส่วนเราตถาคตบางคราก็อยู่กลื่นกลนเมดิภิกษุภิกษุนีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหาหมาตของพระราชา เดรัถีสาวกของเดรัถีถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสการะเคารพนับถือบูชาเราและพึ่ง,งเราอยู่ด้วยข้าจว่าพระสมณะโคโดมเป็นผู้สงัดและทรงสารเสรงิญความเป็นผู้สงัดใชบรนดาสาวกของเราที่ถืออยู่ป่าเป็นวัดถือเสนาสนะสงัดก็จะไปพึงสการะเคารพนับถือ บูชาเราโดยธรรมนี้แล้วพึ่งเราอยู่เมื่อสกุลุทายีปริภาจกทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ุเจริญแล้วทำอะไรเล่าที่ทำให้เราสาวกเคารพเรื่อมใสนอนนอนทั้งกายและใจต่อพระองค์พระบรมศาสดาทรงตอบว่าดูก่อนรุทายี มีทำห้าประการอย่างอื่นอันเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาเราแล้วพึ่งเราอยู่ทำห้าประการคือประการที่หนึ่งสาวกทั้งหลายของเราในธรรมวินัยนี้ย่มสรรเสริญในพระอาทิศนลว่าพระสมมาสดมเป็นผู้มีอาทิศีน ประกอบด้วยเสีละขันอย่างยิ่งประการที่สองสาวกทั้งหลังเราย่อมสรรเสริญในความรู้ความเห็นที่แท้จริงว่าเพราะสมณาคโคดมเมื่อทรงรู้เองก็ตัสสู้ว่ารู้เมื่อทรงเห็นเองก็ตัดรู้ว่าเห็นทรงแสดงธรรมประความรู้ยิ่งทรงแสดงธรรมมีเหตุทรงแสดงธรรมมีความอัศจรรย์ ไม่ใช่แค่ใครก็สามารถแสดงทำอันลึกซึ้งในพระองค์ตัดสุ้เองได้ประการที่สามเราเป็นผู้มีปัญญาอย่างยิ่งสามารถแก้ปัญหาข้อข้องใจของสาวกได้สามารถงคงมขีวาทะของฝ่ายอื่นที่เป็นปฏิปักษ์ได้สาวกของเราไม่อาจจะคัดค้านขัดแย้งได้เราไม่ต้องหวังการพร่ำสอนของสาวก มีแต่สาวกเท่านั้นที่หวังการพร่ำสอนจากเราอุทายีท่านเห็นว่าสาวกทั้งหลายของเราเมื่อรู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้จะพึงคัดค้านแต้คําไม่ตกไปในระหว่างบ้างหรือหนอปริพาชกทูลตอบทันทีว่าข้าแต่พระองค์บู้เเริญข้านี้ไม่มีเลยเพระเจ้าค่ะ พดองทรงชี้แจงต่อไปว่าดูกอนอุทายีระการที่สี่สาวกทั้งหลายก็เราถูกทุกท่วมทับแล้วแต่เหล่านั้นเข้ามาหาเรา,าเราสามารถปรเปิดเรื่องทุกข์ของเธอได้เราได้บอกสายเหตุแห่งทุกบอกสมูทัยนิโรธมักเราสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งสิ้นด้วยเหตุนี้ สาวกจึงเคารพนับถือเราดูก่อนอุทายีประการที่5เราจะบอกปฏิปทาแก่สาวกทั้งหลายแล้วสาวกทั้งหลายของเราปฏิบัติตามแล้วจเจริญสติปัฏฐานสี่พิจารณาในกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะ ึงกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกเสียได้ก็เพราะสาวกทั้งหลายของเราปฏิบัตาิาปฏิปทาที่เราบอกแล้วจึงได้บรรลุเป็นพระอระหรันต์ผู้ถึงที่สุดแห่งทุกข์นอกจากนี้พระองค์ยังได้แสดงให้ปริประชคได้รู้ว่าโรองทรงดำรงอยู่ในฐาน,นะของผู้ให้มากกว่าผู้รับ พระสงฆ์สาวกได้รับประโยชน์จากคำสอนของพระองค์หลายประการทรงให้ธรรมทานแก่าสาวกตามสติปัญญาที่จะรับได้ทรงสอนเรื่องการเจริญอิทธิบาทเจริญอินทรีย์เจริญพระธรรมจเจริญโพชฌงจเจริญอรอยิยมรรคมีองค์แปดจเจริญชานั้นจะนำไปสู่การได้บรรลุ วิชาสามวิชาแปดอภิญญาหกจะไม่มีสาวกองค์ไหนสามารถทำได้ยิ่งกว่าพระองค์แม้พระสารีบุตรพระเลเดปัญญายังอยู่ในขอบเขตแห่งพุทธญาณทั้งหมดนี้ก็คือคำเฉลยว่าทำไมพระสาวกจึงเคารพบูชาพระบรมศาสดานะจ๊ะเราจะเห็นได้ว่า การที่เราสาวกเคารพนับถือพระพุทธองค์ไม่ใช่เพราะเหตุติทรงประพฤติปฏิบัติเคล้งกว่าระสาวกแต่พระองค์ทรงมีคุณธรรมและคุณวุิเศษเหนือกว่าและมีน้ำพระทัยในการอนุเคราะห์สาวกได้พระมหากรุณาทรงแก้ปัญหาทุกข์ร้อนของสาวกได้ทุกองค์ดังนั้นเวลาเรานึกถึงพระทุกค,คุณซึ่งมีมากมายเปน็นเนกนั้นนั้น อากล่าโดยยอก็ให้นึกถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาธิคุณและพระมหาการุณาธิคุณและจะให้ดียิ่งไปกว่านั้นก็คือตั้งใจปฏิบัติให้เกัาถึงพรระตัตนาตรัยภายในซึ่งนจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วชีวิตของเราก็จะได้ปลอดภัยและมีความสุขความสมเร็จไปทุกภพทุกชาติกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบรมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ยังมีดวงบัญญาิสว่างสวยได้กล่าถึงมระธรรมกายโดยง่ายไดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน